สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนหน้าโรงจอดรถนะคะ วันนี้นะคะจะมาปลูกกุหลาบนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะมีกุหลาบอยู่บ้างแล้วนะคะ ก็จะมีต้นบิชอปนะคะนี่ค่ะ อยู่ด้านหลังสีชมพูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแคลมาแตงนะคะแล้วก็จะมีค็อกเทลนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะเราก็เลยอยากจะปลูกกุหลาบพุ่มตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีย้ายต้นไม้ออกนิดหน่อยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ ว่ากุหลาบที่ปลูกวันนี้เป็นต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะสวนหน้าโรงจอดรถนะคะ ก็อาจจะเน้นเป็นพุ่มสีเขียวๆนะคะ เราก็เลยอยากจะเพิ่มสีสันนะคะ ให้สวนตรงนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะกุหลาบที่จะปลูกนี่ค่ะ สีเหลืองนี่นะคะ ชื่อThe Poet's Wife นะคะเดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆ ดอกเขาหอมมากๆเลยนะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มค่ะ อันนี้บานไปสักพักละ ใกล้จะโรยก่อนบานก็จะสีเหลืองเข้มกว่านิดนึง แล้วก็มีซุ้มใหม่นะคะที่เราจะใช้นะคะ เป็นซุ้มตัวนี้นะคะตัวนี้เราทำสีดำนะคะ ให้เข้ากับมันจะมีเสาสีดำตรงนี้นะคะ ก็คือให้อยู่ในโซนเดียวกันให้เป็นสีเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราจะเอามาแทนที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสนแผงนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ปลูกเขาต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้เริ่มโตก็เลยจะเบียดกัน แล้วต้นเนี้ยไม่ค่อยสวยเราก็เลยอยากจะย้ายออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเคลียร์วัชพืชนิดหน่อยนะคะ ข้างหน้านี้เราเพิ่งตัดแต่งไปนะคะ เป็นต้นแองเจโลเนียนะคะ สีขาวกับสีม่วง ก็คือโซนนี้มันจะมีขาวม่วง แล้วก็ชมพูของบิชอปเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่สีเหลืองเข้าไป ซึ่งเป็นตัวเนี้ยนะคะ กุหลาบ Poet's Wife นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีตัดแต่งต้นสนทะเลนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเจอปัญหาน้ำขังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสารปรับสภาพดินใส่เข้าไปนะคะ มันจะช่วยย่อยดินเหนียวให้เป็นดินร่วนนะคะ แต่มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆปรับไปนะคะ ก็จะเอากุหลาบลงตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดูค่ะ โอเคค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะมีที่ว่างนะคะ ตอนแรกเป็นต้นเวสทรินเจียนะคะ แล้วก็น่าจะสำลักน้ำตายไปแล้วนะคะ เราก็เลยถอนออกไปนานแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาใส่ต้นเตยด่างนะคะ <laughs> ซึ่งเตยด่างเนี่ย นี่ค่ะ ยังอยู่ในตะกร้านะคะ เหมือนเดิม เพราะว่าต้นในตะกร้าเนี้ยเราถอนมาจากตรงที่เราปลูก ต้นแองเจโลเนียค่ะ แล้วก็เราก็ทิ้งไว้ในตะกร้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาน้ำฉีดๆก็ไม่ตายนะคะ คิดว่าน่าจะทน ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกตรงนั้นค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกกุหลาบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต้นเตยด่างนะคะสองจุดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งแคลมาแตงนิดนึงนะคะ เพราะว่ารกมากๆเลยค่ะ เราอยากจะเห็นกรงนกนะคะ เพราะว่าความจริงข้างใต้นี่มีกรงนกอยู่2กรงนะคะงั้นเดี๋ยวจะตัดแต่งสั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัดแต่งแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพาเดินทัวร์อีกทีค่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ต้นไม้ที่ตัดแต่งไปทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ล้างพื้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะว่ามีดอกอะไรบ้างนะคะ ก็ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นบิชอปนะคะ เป็นต้นที่ย้ายมาจากบ้านเก่านะคะ อายุก็ เกิน 5 ปีแล้วนะคะ ย้ายมามีแต่ตอ นี่ค่ะ ดอกสวยแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะบิชอป เพิ่งจะออกดอกเริ่มออกช่อนะคะ ก็ยังมีตุมๆอยู่นะคะ ส่วนทางมุมนี้นะคะ ก็จะมีต้นเข็มม่วงนะคะ ต้นนี้เรารอมานานมาก คือกว่าจะได้เห็นดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกเป็นสีม่วงแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ซื้อมาเมื่อแบบเป็นปีแล้วนะคะ แล้วก็ลงดินตรงนี้ไว้นะคะ ก็แบบตอนแรกก็แบบเอ๊ะต้องถอนออกหรือเปล่า เพราะไม่ยอมออกดอกเลย ตอนนี้ดอกมาแล้วก็เป็นช่อเยอะเลยค่ะ แต่เขาโดน โดนกัดใบตลอดเลยอาจจะเป็นถ้าเป็นหน้าฝนก็เป็นหอย แต่ตอนนี้อาจจะเป็นหนอนหรืออะไรเราก็ไม่รู้ แล้วก็มีสนแผงนะคะ แดดเริ่มจะแรงละ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น เสาซุ้มตัวใหม่นะคะ แล้วก็กุหลาบ The Poet's Wife นะคะ สีเหลือง หอมมากๆเลยค่ะ ก็มีที่กำลังจะบานนะคะ ตอนนี้เราซื้อมาดองไว้นานมากแบบตั้งแต่กลางปีที่แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้ปลูก ก็มีอ่างน้ำนกแล้วค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ สีแดงๆนี้เป็นเข็มศรีลังกานะคะ แล้วก็ เราก็ยังอยากจะเก็บไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองให้โอกาสเขาอีกสักพักหนึ่ง ถ้าไม่สวยไม่ดีขึ้นอย่างสองต้นนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะเอาออกนะคะ เหมือนกันกับแองเจโลเนีย เดี๋ยวตัดแต่งไปถ้าไม่แตกใหม่ออกมาแบบ แน่นๆเงี้ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าดินตรงนี้อย่างที่บอกมันไม่ดีมันน้ำขัง เข็มชมพูนี่ก็เหมือนกันค่ะ อยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกัน ต้นนี้แคลมาแตงนะคะ ตอนที่ ออกดอกเป็นพวงสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดสั้นนะคะ เขาก็จะอารมณ์คล้ายๆ Tree Rose นิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีเสาเนาะ แล้วเขาก็จะมีดอกเฉพาะข้างบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตรงกำแพงขาวๆด้านหลังเนี่ยโล่งไปหน่อยเดี๋ยวเราอาจจะหาอะไรมาแขวนนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมี สน ต้นสนหอมนะคะ แล้วก็ ต้นนี้เป็นมะขามเทศด่างนะคะ เวลาเขาออกดอกเนี่ยออกใบใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสีชมพูสวยมากค่ะ เติมสีเข้าไปนะคะ ตรงข้างหลังก็เป็นสนสีฟ้านะคะ โตช้ามากๆ ถ้าใคร เห็นตั้งแต่เราปลูกตอนที่ย้ายบ้านเนี่ยเขาต้น <laughs> ก็ไม่ได้สูงกว่านี้มากนะคะ นี่ค่ะกำแพงตรงนี้นะคะ เราอยากจะ หาอะไรมาใส่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นคริสติน่านะคะ ที่เราตัดแต่งไปก็เริ่มแตกใบออกมานะคะ เวลาเขาแตกเขาจะเป็นสีแดงสีส้มนะคะ สวยดีค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ก็เปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็พยายามหาโซนที่ไม่ร้อนมากนะคะ ที่จะมาทำสวนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากจริงๆค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ